มันก็เป็นกีฬาชนิด กีฬาตกสาร ก็เป็นกีฬาวันวันที่ กีฬา
วันอังคารที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกห้า เวลา สิบนาฬิกา จังหวัดปัตตานีและหน่วยงานในสังกัดกรมประมงพื้นที่จังหวัดปัตตานี ร่วมจัดพิธีปล่อยปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา โดยมีเรือเอกธัญญาฉุยโรจน์ธรรมประมงจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยนายโอฬารบินสันนายอำเภอยะหริ่ง นายฉลาดแก้วขาวเกษตรเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปัตตานี หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ผู้นำชุมชนชาวประมงจิตอาสา นักเรียนและราษฎรในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ณ บริเวณริมชายหาดแหลมตาชี หมู่ที่หนึ่ง บ้านบุรี ตำบลแหลมโพ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและถวายพระราชกุศล รวมทั้งเป็นการเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์ และเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี มอบหมายให้นายณัฐกิจสิทธิโอสถรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในครั้งนี้ พันธุ์สัตว์น้ำที่ทำการปล่อยได้แก่พันธุ์กุ้งกุลาดำจำนวนทั้งสิ้น สามแสน ตัว ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งปัตตานี ผลการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขอบคุณค่ะ